ขอเจริญพรคุณญาติคุณโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้จะพูดถึงชีวิตนะของคนบางคนนะ บางครั้งมันก็มีเบื้องลึกแล้วก็เบื้องหลังนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายที่ว่าหอมนะแล้วก็หวานนะ น้ำตาลเรียกพี่นะ อย่างนี้ก็มีนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย แต่บางคนนั้นมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ว่ามันขมนะ แล้วก็ขมขื่นนะ แล้วก็ไม่ใช่ขมอย่างเดียวนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย มันเค็มด้วยนะ เพราะว่ากินข้าวซาวน้ำปลาตาไฟแช็กนะ ขยำผงชูรสนะ บ้างก็ได้ดอกสะเดาบ้าง ใบมันบ้างนะ ชีวิตที่ว่าขมขื่นนะ ฟังเพลงที่ว่าเขาฟังกันอยู่นะ เขาฟังเพลงไพเราะนะ ฟังอยู่ในห้องแอร์นะ แต่ว่าบุคคลเหล่านี้ฟังเพลงนะ เป็นเพลงลูกทุ่งนะ ไวพจน์ เพชรสุพรรณ สายัณห์ สัญญานะ อยู่กลางท้องไร่ท้องนานะ ทำไร่ทำสวนนะ ทำมัน ร้อนนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย นี่ชีวิตที่ว่ามันไม่แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนนั้นมันมีเบื้องหลังนะ แตกต่างกันไปนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนที่ว่าอยู่ตามท้องทุ่งนะ ท้องไร่ท้องนานะ ของที่ว่าจะอุปโภคบริโภคนะ มันก็แตกต่างกันนะ เพราะว่าคนที่ว่าอยู่ตามท้องไร่ท้องนานั้นเป็นคนที่ว่าอยู่ง่ายกินง่ายนะ ลูกๆหลานๆทั้งหลาย จึงไม่เดือดร้อนอะไรมากมายนักนะ แล้วก็เป็นคนที่ว่าไม่แฮปปี้อะไรแบบนี้ ไม่เพอร์เฟกต์อะไรแบบนี้แหละนะ เขาก็จะอยู่แบบนั้นแหละ อยู่แบบชาวไร่ชาวนานะ อยู่ตามท้องทุ่ง เก็บผักบุ้ง อยู่ตามห้วยตามหนองตามคลองตามบึงหากินไปอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือว่ามันเป็นอะไรที่ว่ามันแตกต่างจากบุคคลผู้อยู่ในเมือง และก็บุคคลที่ว่าอยู่ตามชนบทนั้น ย่อมมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนะ มันก็ต้องทำความเข้าใจนะ เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะ บางทีนะ ชีวิตของคนที่ว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังที่อยู่ในเมือง หอมฟุ้งกระจุยกระจายนะ ด้วยสเปรย์ดอกไม้อะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้คือว่าเป็นเครื่องใช้ แต่สำหรับคนที่อยู่ตามท้องทุ่งท้องนานะ อันนี้ก็คือว่าชีวิตไม่หอม แถมยังเหม็นอีกนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เหม็นเหงื่อเหม็นไคลนะ อาบน้ำ ตังค์ซื้อแป้งทาก็ไม่มีนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย อันนี้ก็คือว่าชีวิตนะ เพราะฉะนั้นคนเรานะ ก็บอกหลายครั้งแล้วว่าเราอย่าไปดูถูกคนนะ อย่าไปดูถูกคนใครเขานะ เพราะว่าสิ่งที่ว่าเรามองไม่เห็นนั้น เมื่อวานนี้คนคนนั้นเขาเป็นใครนะ เราก็ไม่รู้จักเขานะ แล้วเรานั้นในอดีตที่ผ่านมาเราเป็นใคร ใครเป็นเราก็ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นการที่ว่าดูถูกกันนั้น ก็สิ่งที่ว่ามันอยู่ข้างหลัง ความดีก็ตามความชั่วก็ตาม มองไม่เห็นนะ ลูกๆหลานๆทั้งหลาย มันมองไม่เห็น เขาอาจจะถึงพระนิพพานก่อนเราก็ได้ เขาอาจจะได้สุขนะ ในวันพรุ่งนี้หรือวันข้างหน้าหรือชาติหน้าก็เป็นไปได้ เราอาจจะได้ทุกข์ก็ได้ ทุกข์เพราะว่าปรามาสเขาว่าเขานะ คำที่ว่าไปนินทากาเลหรือว่าจะไปว่าคนว่าใครก็แล้วแต่ เป็นสิ่งที่ว่าไม่ดีนะ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะไปว่า พอว่าเสร็จแล้ว เมื่อมีคนพูดต่อไปต่อไป การคลาดเคลื่อนของคำพูดวาจานั้นอาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้ ทำให้คนทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำให้คนตีกันนะ ผัวเมียผิดใจกัน ตีกันนะ ทะเลาะกัน สร้างความวุ่นวายนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีนะคือว่าเราให้กำลังใจนะ ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีนะ มีบุคคล ตัวอาตมาภาพนี่เป็นพระนะ วันนี้เป็นพระ วันพรุ่งนี้ก็เป็นพระนะ วันไหนๆก็เป็นพระนะ เป็นพระ วันไหนที่ว่าเป็นวันพระนะ ก็เป็นวันซุปเปอร์พระนะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปนอกลู่นอกแนวนะ เมื่อการที่ว่าเรารู้จักกันนะ มีการทัก การทักนี่คือว่าไม่เดือดร้อนก็ไม่ต้องมีข้อความนะ เข้าใจหรือไม่ ไม่ต้องมีข้อความ ไม่ต้องมีอะไร เพราะอาตมาภาพนี้ไม่รับโทรศัพท์ ไม่รับโทรศัพท์ หากว่าต้องการพูดคุยคือต้องขออนุญาตนะ ก่อนนะ ไม่รับโทรศัพท์ แต่ว่ายินดีตอบทุกคอมเมนต์นะ ลูกๆหลานๆทั้งหลายนะ ทีนี้บางคนก็มา เข้ามาทักแล้วทำไมไม่ตอบบ้างอะไร อย่างนี้อาจมีบ้างนะ และเป็นพระนี่มาทักได้ยังไงนะ อันนี้มันเป็นสื่อนะ เคยแสดงไปแล้วครั้งหนึ่ง ต้องไปหาดูไอ้ที่ว่าผ่านมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องสื่อนะ เกี่ยวกับเรื่องสื่อนะ ว่าสื่อนั้นเป็นมาอย่างไร ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะ ตั้งแต่ตอนแรกเลย ตั้งแต่พุทธกาลมานะ อันนี้ก็คือว่าใช้สื่อนี้เป็นธรรมนะ เป็นธรรม คือว่าเป็นทานนะ ทานด้วยการให้ก็คือธรรมนะ ไม่มีพิษสงกับผู้ใดนะ ไม่ว่าร้ายคนนะ ไม่ทำอะไรนะ จะว่าเราก็ว่าได้นะ ว่าเรา เราก็ไม่ตอบโต้อะไร เพราะว่าตัวเรานี้รู้แล้วว่าแกงหม้อหนึ่งจะถูกปากคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นไปไม่ได้นะ ลูกๆหลานๆทั้งหลายนะ มันบางคนก็ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็ม ชอบอะไรก็แตกต่างกันไปนะ ชอบจืดบ้างนะ มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันจึงไม่มีถูกใจใครไปหมดทุกคนนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเติมคำว่าพอดีนะ เอาไว้ก่อน มันก็จะพอดี พอดีจืด พอดีเผ็ด พอดีหวาน พอดีเปรี้ยวนะ อันนี้คือเราเติมมันไปแล้วนะ ลูกๆหลานๆทั้งหลาย มันก็จะพอดีแบบนี้แหละ หรือว่าเราไปเติมทีหลังมันก็ยังไม่สายนะ มันก็จะเป็นเผ็ดพอดี หวานพอดี ขมพอดีนะ เปรี้ยวพอดีอะไรแบบนี้นะลูกๆและหลานเข้าใจหรือไม่ เพราะฉะนั้นเรานั้นจะทำอะไรให้ถูกใจบุคคลเขามากมายนะ ไม่มี ถ้าอย่างนั้นคนก็ไม่มีสองฝั่งสองฝ่ายนะ หรือสามฝั่งสามฝ่าย สี่ฝั่งสี่ฝ่ายอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็จะไม่มีดี ไม่มีชั่วนะ มันก็จะดีไปหมดเลย มีชั่วก็จะชั่วไปหมดเลยอย่างนั้นหรือนะ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณานะ การที่ว่าเราจะไปปรามาสบุคคลนะ ต้องดูวรรณะด้วย ต้องดูวรรณะว่าอยู่ในสถานะไหน วรรณะไหน ทำอะไรที่ว่าไม่เหมาะสมนะ ไม่เหมาะสมอันนี้สามารถที่ว่าพูดได้นะ แต่ในที่ว่าเขาไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ทำอะไรที่ว่าไม่เหมาะสม ไม่ทำอะไรที่ว่าเป็นการเสื่อมเสียหรือว่าอะไรเลย ก็อย่าไปป้ายนะ อย่าไปป้าย อย่าไปป้าย คือการป้ายนี้มันไม่ได้เป็นบุคคลนะ มันเป็นองค์กรนะ เข้าใจไหมลูกหลานทั้งหลาย มันเป็นองค์กรนะ องค์กรเราก็จะเสื่อมเสีย เมื่อองค์กรเราเสื่อมเสียแล้ว มันก็จะลามไปเหมือนไฟลามทุ่งอะนะ มันก็จะลามไปองค์กรนั้น ลามไปองค์กรนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยในเรื่องที่ว่าทักไม่ตอบอะไรไม่ตอบ เพราะว่าอาตมาภาพไม่ค่อยมีเวลานะ ลูกๆและหลานทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจะดูทีหลังก็บอกแล้วว่าจะช้าจะเร็วนะ ใครมีปัญหาอะไรนะ สอบถามได้ สอบถามเข้ามานี้ก็คือว่าถามแล้วอาจจะสบายใจนะ อาจจะมีสติ อาจจะมีปัญญา อาจจะมีความคิดได้ หมายรู้ขึ้นมาก็เป็นได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของธรรมนะ ไม่ใช่ว่าจะไปรู้ในเรื่องอีหลุยฉุยแฉกนะ ส่วนในเรื่องของทางโลกนี้นะ ทางโลกนะ ลูกๆหลานๆทั้งหลาย เข้าใจไว้ว่า พระนี่ไม่มีกับทางโลกแล้วนะ คือเขาเรียกว่าตัดแล้วนะ ตัดแล้วล้างแล้ว เพราะฉะนั้นจะไปยกเอาประเด็นที่ว่ามันเกี่ยวกับไอ้เรื่องของทางโลกนะ ไอ้เกี่ยว ไอ้ที่เราหนีมานั่นแหละนะ ไอ้พวกทั้งหลายทั้งหมดเลยนะ ลูกๆหลานๆทั้งหลาย อย่ามาพูดกับพระนะ อย่ามาพูดกับพระแล้วก็อย่าส่งภาพ ส่งรูป ส่งอะไรเข้ามาที่ว่าเป็นอะไรที่ว่าไม่ดี ไอ้คือว่าเห็นนะ เห็น ดู หูฟังนะ พิจารณารู้ แล้วก็แป๊บไป แป๊บไปก็คือว่าจะมืดไปนั่นแหละนะ อันนี้ก็ให้ความทำความเข้าใจให้เข้าใจไว้ว่าเป็นอย่างนี้นะ ลูกๆหลานๆ แกงหม้อเดียวจะถูกใจใครไปตั้งหลายๆคนนี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะ เราอยู่ร่วมกัน เราอย่าไปสร้างความแตกแยก เราสร้างความรักความปรองดองให้แก่กันและกัน ช่วยเหลือกันนะ ด้วยการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คุณจะเป็นใครที่ไหนก็ตามนะ ก็ให้กำลังใจนะ ไม่มีอะไรที่ ไม่มีว่านู่นว่านี่อะไร อะไรที่ว่ามันไม่ดี แล้วก็ไม่เป็นปัญหาที่ว่าไม่ได้แก้ไข ก็ปรึกษากันได้นะ ว่ากันได้นะ ลูกๆและหลานทั้งหลาย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรนะ อาตมาภาพขอเป็นกำลังใจนะให้กับทุกคนทุกท่านนะ แล้วก็อาตมาภาพก็ขอเจริญพร